สวัสดีครับผม พบกับลุงพลคนบุรีรัมย์ครับผมวันนี้นะครับ ลุงพลพาน้องควานใบเตยครับ แล้วก็คุณต้าตีนงนะครับ ลุงพลพามาตัดหญ้าเนเปียครับ วันนี้อยู่ที่ฝั่งสุรินทร์ครับอำเภออะไรศรีนรงค์มาไหนศรีนรงค์จางวาง
ชุมพล
อ๋ออำเภอชุมพลบุรีครับฝั่งชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ เรามาตัดโคตรไกลเลยฮะ <laughs> ไกลก็ไม่เป็นไรเราสู้ๆครับผมเพราะว่าเราต้องหาอาหารให้กับน้องช้างของเราได้กินได้ทานนะครับ ผมจะได้กินอยู่ดีมีสุขครับจะได้อิ่มๆครับจะได้มีสุขภาพแข็งแรงครับวันนี้ มาพร้อมกับทีมหนุ่มนะครับหนุ่มๆนะครับหนุ่มเขตนะครับหนุ่มเขตเสื้อลายครับ แล้วก็ วัยรุ่นครับวัยรุ่นเหลือน้อยครับตะติงนงครับฝั่งนู้นนะครับนะครับหมวดยาวครับ เครือข่ายแอดคอร์เบาครับเพลงเพื่อชีวิตนะครับ ผมตอนนี้ลุงพลก็ได้พา คุณเขตแล้วก็คุณหนงนะครับ มาช่วยกันตัด หญ้าเนเปียเพื่อจะให้ช้างของเราครับสามเชือกนะครับ มี น้องวาลินชายคุณแม่ดาวรุ่งและก็น้องใบเตยครับน้องใบเตยเป็นเครือญาติของคุณแม่ดาวนะครับ ผม เป็นเครือญาติของแม่ดาวนะครับ โอ้โหครับเมื่อกี้เข้ามาโคตรหินเลยครับ รถเข้ายากมากเลยครับ ผม อย่างนี้ <laughs> ถือว่ายากนะครับเพราะว่า ก็ข้างๆก็เป็นคลองน้ำครับเป็นคลองน้ำครับที่เขาส่งน้ำทำนาปรังครับเขตทุ่งกุลานะฮะ เป็นคลองน้ำครับ ผมอีกฝั่งนึงก็ เป็นทุ่งนาครับ ผม ถ้าออกจากพื้นที่เราวิ่งแล้วอาจจะตก คลองนาได้ครับฝนตกครับฝนตกครับโอ้น่ากลัวมากเลยครับ ผม สบายต้องเช็คครับต้องเช็คว่าฝนไม่ตกครับ ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะมา แต่อันนี้ฝนตกคือว่าเราไม่มีอาหารให้ช้างกินแล้วครับ เราจำเป็นต้องมานะครับ ต้องมาครับ ผมหาอาหารให้กับน้องช้างของเราครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับประสบความสำเร็จแล้วครับ ครึ่งหนึ่งครับกับการที่เราจะมาตัดหญ้าเข้ามาข้างในครั้งนี้ครับ ก็ถือว่านี่ครับหญ้าเนเปียครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดครับ ที่จะมีความประสงค์ที่เมตตาสงสารน้องวาเลนไทน์และคุณแม่ดาวรุ่งนะครับ ส่งคะแนนเข้ามาได้นะครับ ผม วันนี้เราก็ขาดทุนทรัพย์ครับที่เราจะทำโรงนอนให้กับน้องวาและก็แม่ดาวครับ น้องเขตพังเวเตอร์ก็ยังไม่ได้มีโรงนอนนะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นเครือญาติกันครับ ก็ยังไม่มีโรงนอนครับ ตอนนี้ก็ เอารถพ่อพลคนบุรีรัมย์มาก่อนครับเอามา ขนหญ้าก่อนนะครับ เข้ามาระยะทางจากบ้านสำโรงหมู่3เรามาถึงที่นี่ประมาณกี่กิโล ฮะเขตไหน
20 กว่า 30 40เพราะว่ามาแต่ชุมพลก็20 กว่าโล
20 กว่าโลแล้ว แล้วเข้ามานี่อีกเหรอมัน 5-6 โลได้เนาะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ40 โลได้ไหม
ได้
40 โลได้ครับประมาณนี้ครับการเข้ามาครั้งนี้นะครับ แต่ว่าอุปสรรคนิดนึงก็คือฝนตกครับฝนตกก็ ไม่เป็นไรครับฝนตกเราก็มาได้ครับ เราทีมสู้ๆครับสู้เพื่อน้องช้างของเราครับ ผมไปกลับก็80 โลนะครับวันนี้ ก็มีหญ้าเยอะเหมือนกันครับหญ้าเนเปียก็เยอะครับผมไม่ใช่มีเฉพาะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูครับโอ้มีการปลูกต้นมะม่วงด้วยครับมะม่วงครับมะม่วงก็มีครับอันนี้ก็แบบครับ ต้นเสาวรสโอ้เสาวรสนี่ครับพริกก็มีมะเขือก็มีมะม่วงก็มีนะครับผมและนี่ต้นอะไรครับนี่หนามๆนี่ฮะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
โอ้ไอเปรี้ยวๆน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเด็กรุ่นใหม่รู้จักครับผมคนแก่อย่างลุงพลไม่รู้ครับ อันนี้ต้นมะเขียบเนาะน้อยหนาเนาะต้นมะเขียบครับผม นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับนี่ครับ ผักอีตูลิงเลี้ยครับ <laughs> นี่ใบกะเพราครับผมมาแล้วต้นกล้วยก็มีครับโอ้ครับแกปลูกต้นนี้เลยครับต้นนี้ที่ หาปลูกยากมากเลยครับเนี่ย ต้นปีกาครับใช่ไหมไม่ใช่ครับเนี่ยต้นปีกาครับ โอ้แกปลูกได้ด้วยสองต้นด้วยครับ นี่ครับ แกปลูกไว้ครับเป็น หายากนะเนาะ ครับนี่ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรกระชายดำหรือเปล่าไม่ทราบครับน่าจะอาจจะใช่ อันนี้ก็ต้นหม่อนครับต้นหม่อนเลี้ยงไหมครับผมนี่ครับ มีสระน้ำเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาธรรมชาติครับ ก็เป็นพื้นที่ใหญ่นะครับสำหรับอาหารและหญ้าเนเปียให้กับน้องวาเลนไทน์และก็น้องใบเตยแม่ดาวรุ่งครับฝั่งนู้นนะครับข้างหน้าเรานะฮะ ตอนนี้เราก็ ตัดกันอยู่เรื่อยๆครับตัดกันไปเรื่อยๆครับโอ้นี่มะม่วงเขียวเสวยครับผม เขียวเสวยครับ นายเอาถึงแค่ตรงนี้พอเด้อเนาะ
นะ
เนี่ย เพราะว่ารอบต่อไปเราต้องวิ่งอ้อมตรงนู้นไง เข้าข้างในตรงนู้นไง มันเข้าได้ป่ะไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้หรอกเขาก็ปลูกหญ้าหมดไง
ไม่ยากก็รู้อยู่เราก็ต้องทำร่องเข้าไปไง
แล้วแต่นะ
เขาไม่ให้เหยียบหญ้าเขาหรอ
ไม่รู้สิ
พอถึงเราจะเข้าไปข้างในเราจะอูดเบรกมาก็ไกลนะถ้าจะเบรกเข้าเบรกออกไป เราต้องเข้าไปดูนะว่ามันเข้าได้ออกได้หรือเปล่า ครับ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆครับผม หมดแรงหรือยังเขต นะเขต หมดแรงหรือยัง
ไปกลับก่อน
โอ้เขาบอกตัดไปเรื่อยๆครับกัดส้นกัดส้น <laughs> กัดส้นครับภาษาอีสานบ้านเราตัดก่อนครับผมกัดส้นกัดส้น มีดนั้นมันเป็นมีดฝั่งซ้ายเนี่ยนายถ้าเองจะอันนี้เองต้องไปทำใหม่นะไปรับใหม่เป็นฝั่งขวาเพราะนี่เป็นมีดฝั่งซ้ายหมดเลย เพราะว่า ลุงพลถนัดซ้ายมีดกับจานหนงก็มีดถนัดซ้ายนะจ่า ครับ นี่ครับ โอ้ตัดได้เร็วมากครับได้ชุบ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 ครับ โอ้เสียดายครับ เสียดายไม่ได้พา เอ้าอันนี้เขาเรียกว่า เห็ดอีหยังครับนี่เห็ดอีหยังครับนี่ นี่เห็ดอะไรเนี่ย นี่ฮะ เห็ดอีหยังขึ้นหลายเถอะ น่าจะกินไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ถ้ากินได้ก็จะเหลือแล้วเนี่ยน่าจะหมดแล้ว <laughs> นะครับ โอ้เห็ดอีหยังเด้อเบิ่งครับดูครับดูดู เห็ดอะไรครับ เราก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเราไม่กล้าเก็บเนาะ กลัวเป็นพิษเป็นภัยครับผม ก็ตอนนี้ก็ หญ้าเราก็ได้หลายกองแล้วนะครับผม แต่เราเข้ามาแล้วเราก็ต้องตัดให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อจะไม่ต้องมาหลายครั้งครับผม เพราะว่าการเข้าก็ออกก็เข้าออกก็ลำบากนิดนึงนะฮะ เราก็พยายามที่จะ เก็บไปให้หมดเลยครับเก็บหญ้าเก็บ นี้ไปให้ช้างเราให้หมดนะครับ อัดไปถึงที่ครับใส่รถอัดได้ตามสบายครับ วันนี้ถือว่า ก็ช่วงนี้ก็สายแล้วครับเราไม่ได้เตรียมข้าวเตรียมอะไรมาจะได้ทานกันนะครับแต่เราคิดว่าเราจะมาตัดปุ๊บคิดว่าจะ ก็ทีแรกก็เป็นทางลาดยางครับ พอนึกเขามีนี้มากั้นไม่ให้เราผ่านครับ เขาสูบน้ำไม่ให้เราผ่านปุ๊บรถวิ่งไม่ได้เราต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพื้นคลองเป็นทางคลองนี่ก็โอ้แม่เจ้าไม่ก็ เป็นพื้นคลองก็เข้ายากครับออกยากด้วยครับลื่นไถลครับฝนตกรินเนาะไอ้ฝนตกทั้งคืนครับที่นี่ ฝนตกทั้งคืนน่าจะใช่ครับเพราะว่าฝั่งบุรีรัมย์บ้านพ่อพลก็ กับแม่ดาวครับอยู่นู้นก็ ตกแบบโอ้โห <laughs> ฝารั่วเลยครับผม สุดๆเลยครับ ตอนนี้ก็ มาเรื่อยๆครับสำหรับ การตัดอาหารก็ หญ้าก็ตัดไปเรื่อยครับ ตัวนี้ก็ดีนิดนึงครับอากาศก็ไม่ค่อยร้อนครับแต่ลักษณะนี้น่าจะมีการ ลงเม็ดอีกช่วงบ่ายๆหรือเปล่าไม่ทราบครับเพราะว่าช่วงนี้ก็9 โมง 10 โมงแล้วเนาะครับผม9 โมง 10 โมงหรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่ ยัง <laughs> ไม่รู้ไม่มีนาฬิกาดูเลยครับโอ้ แต่เราก็ต้องสู้ครับสู้เพื่อน้องๆครับเพื่อน้องช้างของเราครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะเบซีทุกท่านที่เคารพรักนะครับที่มีความเมตตาครับ ที่ได้มอบคะแนนให้กับน้องๆช้างเราครับที่ ส่งมาแต่ ก่อนหน้านั้นแล้วครับก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มีความเมตตาและก็สงสาร ชาวช้างของเราทุกท่านนะครับผม ชาวช้างก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับไม่ว่าช้างตัวไหนเชือกไหนก็เหมือนกันนะครับที่ว่าท่านได้ช่วยแล้วทำบุญให้กับน้องช้างของเราก็ประสบความสำเร็จครับสำหรับควานช้างก็อยู่ได้ครับเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่ได้มอบคะแนนให้กับเรานะครับ ให้เรามีหญ้ามีอาหารให้กับน้องช้างได้ทานได้กินได้อิ่มนะครับถือว่าเป็นน้ำใจ เล็กๆน้อยๆจากพ่อแม่ FC ทุกท่านครับที่ท่านได้สละ แรงกายแรงใจแรงเวลาสละท่านให้มีความเมตตาให้กับน้องช้างถือว่าท่าน เป็นบุคคลที่มีพระคุณกับชาวช้างของเรามากๆเลยนะครับ กับผมนายกับผมพ่อควาน พลายวาเลนไทน์และก็คุณแม่ดาวรุ่งนะครับและก็น้องใบเตยนะครับ น้องใบเตยฝั่งบุรีรัมย์นะครับ น้องใบเตยฝั่งบุรีรัมย์บ้านทะม่วงนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่มีความเมตตาให้กับเรานะครับ วันนี้เราพากันมาตัดหญ้านีเปียอยู่ที่บ้านโนนสายนะครับฝั่งชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ40กิโลได้นะครับผม40กิโลได้ครับไปกลับก็ประมาณ80กิโลได้แต่ก็ฝนตกก็ลื่นนะครับลื่นทางเราก็ขับด้วยความระมัดระวังครับ ระมัดระวังอย่างมากเลยครับเพื่อจะ ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ กลับบ้านอย่างปลอดภัยครับผม อ๋อมีป่าไม้ไผ่ไม้ยูคาป่าข้าวครับแถวนี้เขาเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้หรือเปล่านาย
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อนายเขตบอกว่าใช่ครับ เป็นเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ผมตรงนี้ฮะ เป็นพื้นที่ที่โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลมากๆครับ เป็นที่ดิน ของหลวงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ครับแต่พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับ เหมาะ กับการทำไร่ไถนาหรือว่าทำอะไรรายได้หลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าเป็นที่ที่ ดีครับ เป็นพื้นที่ที่ดีดีมาก ๆ เลยครับ ผม แต่ตอนนี้เรา ก็จะตัดหญ้าไปจนกว่า จะพอประมาณกะว่าขนได้เต็มที่ครับ ให้เต็มรถไปเลยนะครับเนาะ จะไม่ต้องเสียเวลามากันบ่อยๆครับเพราะว่าระยะทางก็ไปกลับก็หลายร้อยกิโลเอ้ยไกลหลายสิบกิโลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ จะไปตัดหญ้ากันนะครับ ผม ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน FC ทุกท่านที่เคารพนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ยัง ขาดทุนทรัพย์ขาดคะแนน ที่จะ ให้กับน้องช้างเราอีกหลาย ๆ เชือกนะครับ วันนี้รถเราก็ติดอยู่ครับยังขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> โอ้ มันฝนมันตกครับมันก็ลื่นๆนิดนึงนะครับ ผม ลื่นๆนะครับวันนี้ แต่เราก็ สู้สุดใจครับผม <laughs> เพื่อน้องช้างของเราครับ ครับ ก็พยายามที่จะ พารถขึ้นให้ได้ครับ แล้วก็เป็นขนหญ้าให้กับน้องช้างเราได้กินนะครับ ก็ฟรีครับนี่ครับ ลื่นครับของนั้นก็เป็นทุ่งนา <laughs> บอกล่าออกเขมรออกเขมรออกช่วยแล้วมันนี่โอ้ยเนาะครับ ฝั่งนู้นก็ฟรีครับมีมาเมื่อกี้ครับดูสภาพล้อใช่ไหมนี่ฮะ สภาพล้อครับผม อันนี้คือว่าวิ่งล้างน้ำ ชะล้างตามริมคลองแม่น้ำมาแล้วนะครับ ถือว่าได้ขนาดนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่รถเรามาได้อย่างปลอดภัยครับ ตอนนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับ ที่เข้ามาช่วยหรือว่าช่วยมาชม ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพ่อควานครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะครับลุงพลคนบุรีรัมย์ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมณตอนนี้เวลานี้ เดี๋ยวชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ลุงพลคนบุรีรัมย์กราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ